สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ทางการฟาร์มตาหมึกได้มาให้อาหารฮวกยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ฮวก 10 กว่ามื้อเด้อนี่พี่น้องเด้อ ฮวก 10 กว่ามื้อ ใกล้จะถึง 20 มื้อแล้ว มันเริ่มจะ อันนี้เริ่มจะขาดหางแล้วพี่น้องนี่ การให้อาหารเฮาก็ให้ส่ำนี้พี่น้องนี่ เฮาบ่ได้ให้หลายจนเกินไปพี่น้องเนาะ ถ้าให้หลายเกินไปมันก็จะเป็นการบ่ดีเด้อพี่น้อง สำหรับฮวกนี่ เอาใจยากแน่อยู่คือกัน ฮวกนี่สงสัยจะเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วคือ เพราะว่าเข้าเดือนสิงหาแล้วพี่น้องเนาะ แล้วอีก ถ้ามีบ่อว่างก็อาจจะสามารถเพาะได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ เดือนสิงหานี่ กันยานี่ ผมได้ทำการขายกบออกไปล่ะ บ่อมันว่าง ผมก็เลยเอาลงมาเพาะไว้เพื่อขายรุ่นต่อไปพี่น้องเนาะ ขายเป็นกบน้อยก็ได้ ขายเป็นอันกบเนื้อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวิธีการเลี้ยงกบก็ได้ บ่มีหยังมากมายเนาะ สำหรับคนที่เลี้ยงกบก็ได้เนาะ วนไปวนมา ตั้งบ่อกบ เลี้ยงกบแน่ กบน้อยใหญ่ กบใหญ่แน่ อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับวิธีการทางฟาร์มตาหมึกก็ได้ มื้อนี้โอกาสดีพี่น้องเอ้ย มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง มันยังสามารถเฮ็ดได้อยู่เด้อ กบ เฮาคิดจะเลี้ยง เลี้ยงส่ำนี้ก็พอได้กิน พอได้ขายอยู่เด้อพี่น้องเนาะ แต่ผมก็เลี้ยงถึงขนาดว่า ปีนี้เป็นเชิงพาณิชย์แหน่จักหน่อยแล้วเนาะ ว่าได้ขายแน่ๆ แล้วพี่น้องเนาะ ได้เฮ็ดหลายขึ้นกว่าเก่ากว่าทุกปีแล้วพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นการดีอยู่พี่น้อง เลี้ยงกบก็ได้ เฮาก็พอได้กิน พอได้ขาย ยามเฮาอยากเฮากิน เฮาก็ลดต้นทุนค่าอาหารลงมาพี่น้องเนาะ แบบวิธีการเฮ็ดสวนผสมผสานนี่ก็ได้ เฮาก็จะเลี้ยงปลาแหน่ แต่ละมื้อเฮาอยากกินกบแหน่ กินปลาแหน่ สำหรับด้านทางพี้เฮาก็จะปลูกต้นไม้ ต้นไหล ที่เป็นพืชระยะยาวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสามารถกินได้ตลอด ปลูกคือเดียวกินได้ตลอด ว่าจะเป็นบักสีดา ว่าจะเป็นบักขามเทศ บักเงาะ บักลำไย ส่วนหมู่นี้เฮาบ่ได้ปลูกหลายพี่น้อง ปลูกอย่างละห้าหกต้น พอได้กินพี่น้อง พอได้กิน เฮ็ดพอได้กินม่วนนี้ สำหรับเน้นที่สุดก็คือ ลูกกบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันพอเป็นเงินแหน่กับปลา กับเลี้ยงหมูพี่น้อง สามอย่างนี่ถือว่าตอบโจทย์อยู่พี่น้องเด้อ สำหรับเกษตรกรที่จะเริ่มต้นเฮ็ดก็ได้ น่าสนใจ น่าเฮ็ดอยู่พี่น้อง เฮ็ดแล้วมันได้อยู่ได้กินแน่นอนพี่น้อง สำหรับวิธีการก็บ่ได้ยากปานใดเด้พี่น้อง เพาะกบก็ได้ สำหรับวิธีการของเฮาก็ล้างบ่อเสร็จเรียบร้อย คันเฮาสิเพาะ บ่อขนาดนี้เฮาเอาลงจัก 10 โตพี่น้อง บ่อขนาด 2 คูณ 4-5 เมตร เอาลงจัก 10 แม่ก็พอพี่น้อง เราก็จะได้ลูกฮวกประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หลายพันโตอยู่นะ นี่ผมได้แยกออกไป เพราะมันออกหลาย ผมเลยตัดแยกออกไปไว้ทั้งบ่อเก่าพุ้นกับสามบ่อพุ้นเด้พี่น้อง ขยายออกไป บ่ได้ไว้มันถี่หลาย ไว้มันห่างๆ พอดีพี่น้อง มันจั่งใหญ่สมบูรณ์ คันมันหลายแออัดเกินไปมันก็จะบ่ดีพี่น้อง มันจะกัดกันตายหลาย ตายหลายกว่าได้พี่น้อง เริ่มใกล้จะได้ขายแล้วพี่น้องเด้อ ที่เลี้ยงกบนี่ก็ได้นี่ ก็สิพาเบิ่งใกล้ๆ ไปเด้อพี่น้องเนาะ ฮวก ถือว่าสมบูรณ์ดีฮวกนี่พี่น้อง ยามเห็นว่าพี่น้องนี่ ตัวนี้มันกำลังเริ่ม อีกอาทิตย์กว่าๆ ก็ได้อะพี่น้อง ต่อละบาทได้แล้ว เปิดจำหน่ายได้อีกอาทิตย์กว่าพี่น้อง ใครสนใจอยากได้ก็มาแวะมาถามได้ พิกัดอยู่ที่บ้านโพนแดงพี่น้อง พิกัดฟาร์มตาเมอะอยู่ที่บ้านโพนแดง หมู่ 4 ตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองศรีสะเกษเฮาพี่น้อง สำหรับคันว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ 0848889063 ตาเมอะฟาร์มกบบ้านโพนแดงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจอยากจะได้ มาแวะมาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังมากมายพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปฮวกให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันยังสามารถเฮ็ดได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่คิดอยากจะเลี้ยง ผมได้อัปเดตให้เบิ่งอีกรอบเด้อพี่น้องเนาะ นี่ นี่ บ่อจะไปในลักษณะนี้พี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็เปิดน้ำลงมาใส่จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการระบายน้ำอันเก่า น้ำขี้กบขี้หยังออกไปทางด้านหลังนี่พี่น้อง เฮาก็เปิดระดับน้ำไว้ โซลาร์เซลล์เฮาก็เปิดลงไว้ตลอดจั่งซี้พี่น้อง จัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ถือว่าน้ำมันใสขึ้นก็โอเคพี่น้องเนาะ นี่ ผมจะได้ทำการเฮ็ดอยู่แบบนี้เนาะพี่น้อง วนเวียนไปวนเวียนมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อาชีพเลี้ยงกบก็ได้ แต่มันก็มีความสุขอยู่กับไร่กับนากับฮั้วกับสวนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย สำหรับคนเฒ่าแล้ว ก็มีงัวแหน่ มีหมูแหน่ไปซั่นละพี่น้องเอ้ย ก็เป็นรายได้ต่อปี สำหรับงัวนี่เป็นรายได้เป็นต้นเป็นปีเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิได้ขาย แต่กบนี่ 2 เดือนสามารถขายได้ แต่ว่าหมูก็ 5-6 เดือนพี่น้องจั่งได้ขาย ปีหนึ่งได้ขายอยู่สองชุด สำหรับหมูก็ได้ ก็ถือว่ารายได้ก็ดีพอไปพอมาอยู่ พอได้ใช้ได้สอย ส่งลูกส่งหลานเรียนได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่เลยเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ